สวัสดีครับ พบกับช่อง BRIO DIY นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ จะผมจะมา เปลี่ยนซีล ปั้มเบรกนะครับ ปั้มเบรคหน้านะครับ ก็คือมันเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ก็เลยถอดถอดดูเมื่อสักครู่นี้ปรากฏว่า ซีลกันฝุ่น เอ่อมันมันขาดมันแตกหมดแล้วนะครับล้อหน้าฝั่งขวานี่แหละ ก็เดี๋ยวพอจะเข้าหน้าฝนพอดีก็เลยเออเปลี่ยนไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ย พอหน้าฝนปุ๊บเราขับรถลุยน้ำขี้โคลนอะไรมันจะเข้าไปแล้วจะทำให้แม่ปั๊มลูกปั๊มเนี่ย เกิดความเสียหายได้นะครับเพื่อนๆลองเช็คดูแล้วกัน เดี๋ยวผมผมจะสอนวิธีเช็คเช็คก่อนว่าเช็คยังไง เช็คง่ายๆครับ แค่ถอดมาเช็คดู ถ้ามันไม่ขาด ไม่แตกลายงาก็ประกอบกลับเหมือนเดิม แต่ถ้าเราเปิดขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ย เออเห็นมันฉีกเนี่ยก็สมควรที่จะรีบแก้ไขนะครับ เพราะว่าปล่อยไว้นานมันก็ไม่ดี ชุดซ่อมชุดหนึ่งราคาก็เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันกี่บาท มันมีทั้งของแท้ศูนย์แล้วก็ของ อะไหล่เทียบข้างนอกครับ ราคาจะ แตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยวิธีเช็คเช็คยังไงนะครับ ก็ ต้องถอดล้อนะครับ ถอดล้อขึ้นแม่แรงก่อนนะครับ แล้วก็ถอดให้ให้ให้อยู่ในลักษณะแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาเช็คนะเวลาเช็คอ่ะเขาเช็คเป็นยังไง ก็ต้องมีประแจ เบอร์สิบสองนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสอง อ่าเดี๋ยวผมหันหันให้ดูไปเห็น อืม อ่าเห็นน็อตตัวนี้ไหมครับ อ่า เบอร์สิบสอง คลายเลย คลายมาเสร็จปุ๊บ เรายกแม่ปั๊มขึ้นมายกเนี้ย อ่า ตัวบนเราไม่ต้องถอดนะครับ ถอดตัวล่างเดียว ยกอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ ของผมมันแตกเนี่ยแตกขาดหมดละ เห็นไหมครับ แตก เดี๋ยวเราเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้กัน ไอตัวตัวนี้เขาเรียกว่าซีลข้างนอกนี้เรียกซีลกันฝุ่น เดี๋ยวเราก็จะต้องเปลี่ยนซีลลูกสูบด้วย ลูกสูบแม่ปั๊มซึ่งอยู่ข้างในนะครับ เราเราต้องเอาลูกสูบก่อน ส่วนท่านใดเปิดมาแล้ว ยางตรงเนี้ย ยางกันฝุ่นตรงเนี้ยยังดีอยู่ไม่ขาดไม่แตกก็โอเค ก็ปิดกลับไปนะครับ ปิดกลับไป แล้วก็ใส่น็อตแค่นั้นเองนี่อันนี้คือวิธีเช็คนะครับ แต่ของผมถอดมาเมื่อกี้ มันเห็นแล้วว่ามันแตกผมเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนวิธีการทำมีอะไรบ้างนะครับทำยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนซีลปั๊มนะครับ อ่า เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนคือลักษณะแบบนี้ก็ได้ก็คือให้ปั๊มอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาลูกสูบออกมา แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะถอดยกปั๊มออกมาเพื่อจะได้ถ่ายทำคลิปได้ง่ายทำให้เห็นชัดนะครับ จะได้เห็นชัดๆกันขั้นตอนการทำ อ่ามันทำได้สองวิธีครับ ก็ทำคือขนาดปั๊มอยู่อยู่ติดแบบนี้ก็ทำได้ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะถอดนะครับ คือถ้าจะถอดก็คือเราต้องถอดน็อตตัวบนอีกตัวหนึ่งตัวนี้เบอร์สิบสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปลดสายน้ำมันเบรก อ่าปลดสายน้ำมันเบรก จริงๆไม่ต้องปลดก็ได้ที่ผมบอกอ่ะคือจะทำคาตรงนี้ก็ได้แต่ เดี๋ยวผมทำคลิปนะครับมันจะไม่สะดวกโอเคแล้วผมลุยเลย ผมก็จะถอดตัวบนด้วยเพราะจะถอดยกปั๊มลงมานะครับ ก็น็อตหัวสายนี่เบอร์สิบสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะคลายไว้นิดนึงก่อน คลายนิดนึงเพราะเดี๋ยวผมจะใช้วิธีไปเหยียบแป้นเบรกแล้วก็ให้ลูกสูบมันดันออกมา แล้วก็ถอดน็อตไอ้ ล็อกสายตรงนี้ด้วยนะครับเบอร์สิบสองนะครับ อ่าทีนี้ได้แบบนี้แล้วเราก็ยกลงมาตรงนี้ ทีนี้เราจะเอาลูกสูบตัวนี้ออกมานะครับ ผมก็จะใช้มันมีอยู่สองวิธีก็คือ <coughs> ถอดหัวสายตรงนี้แล้วก็เอาเอาลมอัดเข้าไปก็ได้อันนั้นเป็นวิธีแรกนะครับ แต่สมมติ บ้านใครเกิดไม่มีปั๊มลมอ่าผมสมมติว่าไม่มีปั๊มลมแล้วกันเราก็ใช้วิธีเหยียบเหยียบแป้นเบรกครับแล้วลูกสูบมันจะค่อยๆออกมาค่อยๆออกมา อ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปเหยียบให้ดูนะครับ ก่อนที่จะเหยียบเออนิดนึงครับ น้ำมันเบรกเติมไว้ให้เต็มก่อนนะครับสำหรับท่านใดไม่เต็มเติมให้เต็มไว้นะครับเพราะเดี๋ยวพอลูกสูบมันออกมาเนี่ยน้ำมันมันจะออกมา ค่อนข้างเยอะนะครับเติมให้เต็มไว้ก่อนนะครับเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับผมไปเหยียบลูกสูบมันจะค่อยๆออกมาละ อ่าเดี๋ยวเหยียบแล้วสองที โอเค ออกมาละ อ่าทีนี้ออกมาอย่างนี้เสร็จขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องเอาคีมมาล็อกมาหนีบสายเบรกไว้เพื่อเพื่อชะลอชะลอไม่ให้น้ำมันมันไหลออกมา เยอะเกินนะครับคือเราก็หนีบสายไว้ นี่เห็นไหมครับของผมมันขาดหมดเลยนะครับ ส่วนที่หนีบสายแบบเนี้ย เอ่อถ้าท่านใดไม่มีนะ ใช้เป็นคีมล็อกก็ได้ครับ เป็นคีมล็อกอ่าแล้วก็มาบีบมาบีบแค่ให้สายมันพอบี้นะครับไม่ใช่ต้องบีบแบบโอ้แบนแต่นะเดี๋ยวสายแตก สายเดี๋ยวสายเสียหายอ่าใช้คีมล็อกเอาผ้ารองแล้วก็บีบเนี่ยเพื่อเราจะชะลอน้ำมันให้มันออกน้อยนะครับมันออกอะแต่มันยังออกน้อยอยู่นะครับไม่เราไม่ต้องการให้มันออกเยอะ แบบนี้เราก็ เบอร์สิบสี่คลายเลยครับ ตอนนี้ต้องเอ่อหมั่นไปดูน้ำมันในกระปุกนะครับในกระปุกน้ำมันเบรกด้วยนะครับ ก็เติมให้เต็มไว้ตลอดเวลานะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาปั้มเบรกนะครับ ไปล้างน้ำได้เลยนะครับ ล้างน้ำทำความสะอาด อันนี้ซีลกันฝุ่นเห็นไหมขาดไปแล้ว เสร็จแล้วข้างในมันจะมีซีลอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ ซีลดำๆอ่ะ กล้องไม่โฟกัส อ่าเราก็เอาซีลนั้นออกด้วยนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมไปล้างทำความสะอาดก่อน อ่า ไปล้างมาแล้วนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่ถอดลูกสูบมาแล้วลูกสูบตรงนี้เป็นรอยเป็นขี้เกลือเป็นตะกันอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้กระดาษทรายเบอร์สักพันห้าก็ได้สองพันขัด แต่ถ้าเป็นเยอะๆหนักๆก็แนะนำให้เปลี่ยนทั้งลูกนะครับ ราคาทั้งลูกนี่ผมก็ไม่เคยเบิกเหมือนกัน แต่น่าจะไม่แพงนะ อ่า อ่า ส่วนปั๊มเนี่ย อ่า เห็นไหมข้างในมันจะมี มันจะมีซีลอยู่อีกตัวหนึ่ง นะครับ เราเอาออกมา ตัวนี้แหละ ที่เราต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ จะเอาเอาซีลออกแล้วในร่องนี่ครับ ก็เอาไม้แหลมๆหรือก็ เนี่ยผมก็ใช้แบบเนี้ย ขูดทำความสะอาดนะครับในร่องแล้วก็เป่า เป่าให้แห้งเป่าให้สะอาดนะครับ ชุดซ่อม คาลิปเปอร์หน้านะครับ มันจะมาถ้าเป็นอ่านี่พูดถึงของตามร้านอะไรก่อนนะ มันจะมาเป็นกล่องแบบเนี้ย กล่องนึงเนี่ยสามารถซ่อมได้สองข้างก็คือทั้งซ้ายและขวา ราคาหนึ่งกล่องตอนนั้นที่ผมซื้ออยู่ประมาณสองร้อยนิดๆนะครับ มันมีหลายยี่ห้อนะครับ อ่า ข้างในก็มี เนี่ยเขาจัดมาเป็นเซตแบบนี้เลย มีโอลิง มี ตัวยางสลักเบรกอะไรพวกเนี้ย คือมีครบหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นของศูนย์นะ ของศูนย์เขาจะมาเป็นเซตเหมือนกัน แต่เซตหนึ่งแบบเนี้ย ของเขาจะเปลี่ยนได้แค่คาลิปเปอร์แค่ข้างเดียว นะครับ เพราะนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนสองข้าง เราต้องซื้อสองเซตนะครับ ราคาต่อเซตเนี่ยก็ราคาเอาเรื่องอยู่อยู่ที่แปดร้อยกว่าบาท นะครับ ค่อนข้างแพงเลยข้างหนึ่งแปดร้อยกว่าบาท ก็จะมายางสลักเบรก แหวน นะครับ ซีลซีลซีลตัวปั๊มเมื่อกี้ที่เราแงะออกมา ซีลกันฝุ่น ครับ แล้วเขาจะมีจระบีมาให้สองตัว จระบีสีแดงกับสีใสๆ นะครับ เขาจะแถมมาในชุดเลย เขาทำมาค่อนข้างดี อันนี้ของศูนย์นะ แปดร้อยกว่าบาท เดี๋ยวนี้ผมจะเปลี่ยนชุดนี้นะครับ ไอชุดนี้ผมซื้อมาเก็บไว้เฉยๆนะครับ เก็บไว้เผื่อเป็นสแปร์เผื่อเหลือเผื่อขาด นะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกเอาว่าจะใช้แบบไหนนะครับ ของเทียมกับของแท้นะครับ ราคาต่างกันหลายเท่าอยู่ ทีนี้ก็จะใส่ แกะมาแล้วนะ ใส่ซีลไปในร่อง ปุ๊บ เดี๋ยวนะครับผมมองมันมองผ่านกล้องมันไม่ค่อยชัด อ่ะโอเคละ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ใส่ไปแล้ว นะครับ บนโต๊ะดีกว่าถนัดหน่อยเมื่อกี้มันไม่ค่อยถนัด ต่อไปซีลกันฝุ่นนะครับ ดูดูดูดีๆนะ เราจะเอาด้านด้านด้านโตที่สุดนะครับด้านนอกเนี่ย ใส่ไปในร่องใส่ในร่องตัวนี้นะ เราใส่ซีลกันฝุ่นนะครับ ใส่เสร็จแล้วเวลาใส่อ่ะระวังนิดนึงนะครับดูข้างในให้มันลงร่องใช้ใช้มือรีด รีดเงี้ยให้ให้มันลงร่องให้ดีๆนะครับ ตอนใส่ตอนแรกอาจจะ ใครไม่เคยใส่อาจจะยากนิดนึงแต่พอมันลงร่องแล้วมันก็โอเคนะ ซีลซีลข้างในนะข้างในใส่แล้วตัวแรกอันนี้กันฝุ่นต่อไปเราจะใส่ลูกสูบนะครับก่อนใส่ก็ทาจาระบี จาระบีหรือน้ำมันเบรกก็ได้ครับ น้ำมันเบรกก็ได้จาระบีที่เขาให้มาสีชมพูครับ แต่ถ้าเราไปซื้อซีลเป็นกล่องแบบเนี้ย เขาจะไม่แถมจาระบีอะไรมาให้เลยนะมีแต่โอริงอย่างเดียว ทีนี้ตอนใส่อ่ะ อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวพอเราใส่ลูกสูบเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับ ดันเข้าไปปุ๊บไอ มันจะมีตรงเนี้ยเป็นร่องเห็นไหม เดี๋ยวมันจะไปลงกับร่องยางตรงนี้พอดีมันจะเข้าพอดีเป๊ะเลยครับเราดันเข้าไป แต่ตอนตอนตอนใส่ตอนแรกเนี่ยเราต้องถ่างกระโปรงมันออกก่อน ถ่างให้มัน คือมันมันต้องบาน บานตัวยางให้ออกมาเพื่อจะเอาลูกสูบเข้าไปครับ อ่ะ มันเข้าไปได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วกดเลยกดไปลงไปตรงๆครับ เห็นไหมครับ ยางมันจะไปรัดตรงร่องร่องลูกสูบตรงนี้พอดีแล้วก็กดไปให้สุดเลย เห็นไหมครับ ต้องอยู่แบบนี้นะ เรียบเสมอโอเคอย่างนี้ ถือว่าใช้ได้ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบเข้าที่เดิมนะครับ แหวนที่เขาแถมมาให้ในชุดนะครับ ก็คือไว้รองตรง หัวสาย นะครับ เปลี่ยนทุกครั้งนะครับที่ถอด ก็ใส่ในนี้ไปหนึ่งตัว แล้วก็ใส่สาย แล้วก็ใส่ด้านรองนี้อีกหนึ่งตัว แค่นั้นนะครับ แล้วก็ใส่ได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการ ไล่ไล่น้ำมันเบรกนะครับ ครับ อ้าว ย้ำ ย้ำไปเรื่อย ย้ำไปเรื่อย พอ เหยียบ ย้ำ พอ เหยียบ ย้ำ พอ เหยียบ ย้ำ พอ อ่ะย้ำไปเรื่อย พอ พอละ เสร็จแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้การเปลี่ยนซีลปั๊ม เปลี่ยนซีลกันฝุ่นแม่ปั้มเบรคหน้านะครับ ของ Honda BRIO ก็ประมาณนี้ ก็ไม่น่ายาก น่าจะทำกันได้นะครับ ถ้าอยากจะเออลองตรวจเช็คดูนะครับ หน้าฝนแล้ว หน้าฝนลุยน้ำกันด้วยอะไรด้วย บางที ปั้มเบรกไม่ได้ดูแลไม่อะไร บางทีเบรกอาจจะติดได้นะครับ สลักเบรกอะไรที่ ดูจากคลิปเปลี่ยนผ้าเบรกผมก็ได้นะครับ คลิปนั้นก็มีบอก ค่อนข้างละเอียดระดับหนึ่งครับ แต่คลิปนี้คือเน้นจะเปลี่ยนซีลอย่างเดียวนะครับ โอเคงั้นก็ฝากดูรถเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เข้าหน้าฝนแล้วสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ นี่ครับฝนจะมาแล้ว โอเค แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ